นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงาน การแสดงแสงสีเสียงสืบสานตำนานแห่พระบาทเส้นทางประวัติศาสตร์ เมืองขลุงบุรี พร้อมสาธิตการชักเขย่อเกวียนพระบาทเอกลักษณ์ของชาวขลุง ที่วัดตะปอนน้อยอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานแถลงข่าวการแสดงแสงสีเสียง สืบสานตำนานแห่พระบาท เส้นทางประวัติศาสตร์เมืองขลุงบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี สำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีท้องถิ่น ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ เวทีกลางแจ้ง ลานวัดตะปอนน้อย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น และถ่ายทอดอัตลักษณ์ของชาวอำเภอขลุง ให้แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป ได้รับทราบอย่างทั่วถึง ตลอดจนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และการโรงแรมให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น โดยในวันที่ สิบสาม เมษายน จะจัดพิธีสรงน้ำพระ รดน้ำผู้สูงอายุ เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี พร้อมพิธีพุทธาภิเษก พระยอดธงบูชา และในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา จะจัดการแสดงแสงสีเสียง สืบสานตำนานแห่พระบาท เส้นทางประวัติศาสตร์เมืองขลุงบุรี โดยศิลปินพื้นบ้าน ตำบลตะปอน ตำบลเกวียนหัก กว่า สองร้อย ชีวิต วันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะจัดงานทานอาหาร ร้อยลดพันอย่าง และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที จะจัดพิธีอัญเชิญรอยพระบาทขึ้นสู่เกวียน แห่ไปรอบตำบลตะปอน วันที่ สิบห้า เมษายน จัดการแข่งขันชักเขย่อ ก่อกองพระทรายน้ำไหล และมาติกาบางสกุล ทำบุญผีหมู่ และในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ที่วัดตะปอนใหญ่ จัดพิธีสวดมาติกาบางสกุล ทำบุญผีหมู่ ส่งน้ำพระ และการประกวดกองพระทราย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กอง
สำหรับการจัดงานแสดงแสงสีเสียงสืบสานตำนานแห่พระบาทของวัดตะปอนน้อยนะครับ
เอาทีนี้ก็เอาทีเดียวนะ หายข้องใจแพ้ก็แพ้เลยชนะก็เสมอกันไปนะครับผู้หญิงนะครับ
ในของชุมชน
นะ
ของตำบลตะปอนนะครับว่า
ครับประเดี๋ยวเราก็
เป็นสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
จะได้เชิญสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติ
ผมได้มา
ในมาในงานนี้โดยรับอาหารพื้นบ้าน
นมัสการผ้าพระบาทแล้วก็มีการชักผ้าพระบาทรอบตำบลตะปอน
วันนี้ ปลา
แล้วก็ได้คุยกับทางวัฒนธรรมของตำบลตะปอนนะครับว่าทำอย่างไรเราจะให้ในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่ที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน
ปลาขยงกุ้งแกงไทยสันดาน นะครับ ส้ม นะ นะครับ อ๋อ ไอ้ฝั่งนู้นมันพลาดชนะ นะครับฝ่าผู้หญิงก็ไป
แล้วก็โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับว่า
ได้ ก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่ามันเป็นยังไง
สิ่งนี้มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์
อ๋อไปอยู่ข้างนะ
ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์
ดูดิชนะตอนนี้โดนนะผู้หญิงลากกระเบียเอาเลยอ่ะ
เพราะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราตั้งใจมามาสามปีแล้วนะครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆเพราะนั้นปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ประจวบเหมาะที่ที่ทั้งในส่วนของชุมชน
เอาละเอาละไปแล้ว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  เอ อแสดงว่าชนะหัวเขเพียนเนี่ย ครับผม
ในส่วนขององค์กรต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
นะครับก็ดีครับการตัด ฉะนั้นเชิญนะครับเอ่อ
เลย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 
ทุกท่านนะครับ
มีการแสดงแสงสีเสียงสืบสานแห่พระบาท
คุณตุ้ย
นะครับ
ครับขอเชิญเชิญ
ได้ได้ ได้ได้ได้เกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจังสักทีนะครับซึ่งซึ่งเรียนว่า
สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเชิญ
น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดจันทบุรีอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการโปรโมทในเรื่องของการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตนะครับ
ทางฝั่งโน้นนะครับ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สถานสถานที่แสดงแห่งนี้เป็นเป็นวัดวาอารามนะครับซึ่งมีหลวงพ่อใหญ่ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีนะครับก็เชิญมา สักการะหลวงพ่อใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดจันทบุรีอีกองค์หนึ่ง
พร้อมสาธิตการแสดงชักเขย่อเกวียนพระบาท อัตลักษณ์การชักเขย่อของชาวขลุงบุรีที่สืบสานมาอย่างยาวนาน โดยเป็นการแข่งขันกันระหว่างชายจำนวน สิบ คน และหญิงจำนวน สิบสาม คน ท่ามกลางท่วงทำนองอันสนุกสนานของกลองที่ตีบนเกวียนพระบาท
ก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับก็นอกจากชักเขย่อที่เห็นเนี่ยคือการแสดง แสงสีเสียงย้อนตำนานว่าทำไมถึงได้เกิดการชักเขย่อขึ้นนะครับก็เกิดความเศร้าสลดเสียใจจากหาโรงกินแห้งแล้งไปทั้งตำบลทั้งหมู่บ้านนะครับ คนว่าคนบ้าจุดใต้กลางวันเลยนะครับเพราะว่าตายกันเป็นเบื่อนะบางบ้านเนี่ยตายหมดบ้านจุดใต้กลางวันนะไม่รู้กลางวันกลางคืนนะ ฉะนั้นทางสภาวัฒนธรรมเห็นว่า ตำนานอย่างเงี้ยมันก็ตายไปกับคนแก่เรื่อยๆนะเพราะเหตุเกิดมาร้อยกว่าปีแล้วก็เลยจัดแสดงเป็นแสงสีเสียงแล้วก็แข่งเพื่อให้รู้ชักเขย่อเพราะจะสังเกตไหมครับว่าชักเขย่อของคนตำบลตะปอนเนี่ยไม่เหมือนใครเลยในประเทศไทยยิ่งชักและแข็งแรงเนี่ยพิสูจน์ได้โดยวิทยาศาสตร์เพราะว่าการออกกำลังกายและท่าชักเนี่ยนะถ้าทั่วไปก็หันหลังชักพอหลุดแล้วก็กระแทกก้นกระดูกสันหลังซ้นแต่นี่โน้มตัวลงไปแล้วชักเดินไปข้างหน้าเต็มที่ร่างกายตรงไม่มีปัญหา ก็กลายเป็นว่าสามารถ ยิ่งชักแล้วผมว่ามันเป็นวิชากายภาพบำบัดนะออกกำลังกายโดยถูกวิธี